สวัสดีครับสำหรับมิติที่ 6 คลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปสำรวจเรื่องราวสุดอัศจรรย์ของเจ้าสิ่งนี้กันครับ เจ้าสิ่งเนี้ยมันชื่อ Antikythera Mechanism นะครับมันเป็นสิ่งประดิษฐ์จากยุคกรีกโบราณที่สร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกแล้วเจ้าเนี่ยมันคืออะไรทำไมมันถึงได้ชื่อว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่เก่าแก่ที่สุดมันทำงานอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรปริศนาต่างๆของมันคืออะไรเราไปดูกันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1901 ณ ท้องทะเลนอกชายฝั่ง Antikythera ประเทศกรีซในวันนั้นกลุ่มนักดำน้ำหาฟองน้ำปะการังนำโดยเอเลียส เตเดียสดิสได้พบกับซากเรืออับปางโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกพวกเขาลงไปสำรวจและพบกับสมบัติมากมายเช่นรูปปั้นทองสำริดเครื่องปั้นดินเผาอัญมณีเหรียญกษาปณ์และก้อนโลหะที่มันดูเหมือนกับเศษซากที่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครคาดคิดว่าก้อนโลหะที่ดูไร้ค่าจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความลับอันน่าทึ่งของอารยธรรมโบราณเลยครับเจ้าก้อนโลหะนี้มันถูกกู้ขึ้นมาจากซากเรือมันมีสภาพชำรุดอย่างหนักถูกปกคลุมไปด้วยคราบสนิมและตะกอนจากทะเลที่มันดูเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย วาเลเรียสเตสนักโบราณคดีเขาเป็นคนแรกๆที่สังเกตเห็นความผิดปกติของก้อนโลหะชิ้นนี้ครับเขาพบว่ามันมีเฟืองฝังอยู่ภายในซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะพบในวัตถุโบราณทั่วไปเมื่อก้อนโลหะถูกนำขึ้นมาบนบกและผ่านการศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่ามันคือกลไกอันซับซ้อนที่ประกอบไปด้วยเฟืองหน้าปัดและเข็มจำนวนมากทั้งหมดทำจากทองสำริดครับ ซึ่งทองสำริดก็คือทองแดงผสมดีบุกนะครับนักวิจัยตั้งชื่อให้มันว่า Antikythera Mechanism ตามชื่อสถานที่ที่พบและใช้เวลาหลายปีในการศึกษาวิเคราะห์และประกอบชิ้นส่วนของมันด้วยกรรมวิธีสร้างแบบจำลอง หนึ่งในผู้บุกเบิกการศึกษา Antikythera Mechanism ก็คือ Derek de Solla Price นักประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเขาได้เขียนหนังสือชื่อ Gears from the Greeks หนังสือเล่มนี้ถูกวางจำหน่ายในปี 1974 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการศึกษา Antikythera Mechanism อย่างจริงจังครับ เจ้า Antikythera Mechanism เนี่ยจริงๆมันคืออะไร มันอาจจะเป็นเครื่องคำนวณทางดาราศาสตร์ที่สามารถคำนวณและแสดงผลปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำเช่นตำแหน่งของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวเคราะห์ที่รู้จักกันในยุคนั้นวัฏจักรของสุริยุปราคาและจันทรุปราคารวมถึงปฏิทินและวัฏจักรทางดาราศาสตร์ต่างๆและด้วยสมมติฐานที่มองถึงความสามารถอันน่าทึ่งนี้เจ้า Antikythera Mechanism จึงถูกยกย่องให้เป็นคอมพิวเตอร์อนาล็อกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยครับมันถูกมองว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงภูมิปัญญาอันล้ำเลิศของชาวกรีกโบราณกลไก Antikythera Mechanism นี้มันประกอบไปด้วยเฟืองขนาดต่างๆมากกว่า 30 ชิ้นทำงานประสานกันอย่างแม่นยำเพื่อคำนวณและแสดงผลข้อมูลทางดาราศาสตร์บนหน้าปัดของ Antikythera Mechanism มันจะมีเข็มและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เชื่อว่าน่าจะใช้อ่านค่าและตีความข้อมูล เช่นตำแหน่งของดวงดาว วันเวลาและวัฏจักรต่างๆ นอกจากนี้ยังมีจารึกอักษรกรีกโบราณอยู่บน Antikythera Mechanism ซึ่งมันดูเหมือนเป็นคู่มือการใช้งาน อาจจะใช้บอกวิธีการอ่านค่าและตีความข้อมูลต่างๆ ก็เป็นได้เหมือนกัน ว่าแต่ใครกันที่เป็นอัจฉริยะผู้สร้าง Antikythera Mechanism นี้ขึ้นมา มันน่าเสียดายครับ หลักฐานในเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนัก แต่มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอาร์คิมิดิส นักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์และวิศวกรผู้ยิ่งใหญ่ แห่งยุคกรีกโบราณ หรืออาจจะเป็นฮิปปาคัส นักดาราศาสตร์ชื่อดัง มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นทีมนักประดิษฐ์กลุ่มใหญ่ที่ร่วมกันสร้างสรรค์เจ้า Antikythera Mechanism ขึ้นมาก็ได้ เรื่องพวกเนี้ยไม่มีใครรู้ครับ ในช่วงปี 1950 ดิเรกเดโซลาไพรส์ได้เสนอว่า Antikythera Mechanism อาจถูกสร้างขึ้นโดยโรงเรียนของโพไซโดเนียสบนเกาะโรดิส ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น ถึงแม้ Antikythera Mechanism จะถูกศึกษาวิเคราะห์มานานหลายปี แต่มันก็ยังมีปริศนาอีกมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ ตัวอย่างก็เช่น ทำไมเจ้าเทคโนโลยีที่ใช้สร้าง Antikythera Mechanism นี้มันถึงได้หายสาบสูญไป มีกลไกหรือฟังก์ชันอะไรที่เรายังไม่ค้นพบอีกหรือไม่ จริงๆ แล้ว Antikythera Mechanism นี้มันมีไว้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ จะแค่ไว้ดูดาว หรือว่าคำนวณเวลา หรือไว้แค่นำทาง ไม่มีใครรู้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับอายุและที่มาของมันด้วย บางคนเชื่อว่ามันอาจจะเก่าแก่กว่าที่คิด หรืออาจจะเป็นของปลอมที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคหลังก็เป็นได้เหมือนกัน บางคนตั้งคำถามว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ชาวกรีกโบราณจะสามารถสร้างเครื่องจักรที่ซับซ้อนได้ขนาดนี้ตั้งแต่ยุค 2,000 กว่าปีก่อน บางคนถึงขั้นตั้งสมมุติฐานว่า Antikythera Mechanism มันอาจจะเป็นวัตถุจากนอกโลกที่ตกลงมาจากฟ้าแล้วบังเอิญไปอยู่ในซากเรือ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะด่วนสรุปกันไปไกลกว่านี้ อย่าลืมนะครับว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เขาก็ยังสนับสนุนว่าเจ้า Antikythera Mechanism นี้มันเป็นของจริง จากกรีกยุคโบราณ ส่วนการตั้งคำถามและการถกเถียง มันก็ถือเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยให้เราเข้าใกล้ความจริงเหล่านั้นมากขึ้นนะครับ และความจริงเกี่ยวกับ Antikythera Mechanism มันก็ยังเป็นปริศนาที่รอให้เราค้นหาและไขคำตอบกันต่อไป หลายคนอาจจะสงสัยว่าในยุคเดียวกันกับ Antikythera Mechanism มันจะมีเครื่องจักรกลที่ซับซ้อนแบบนี้เกิดขึ้นมาในที่อื่นๆบ้างหรือเปล่า คำตอบก็คือ เท่าที่นักโบราณคดีทั่วโลกค้นพบมาเนี่ยยังไม่มีเครื่องจักรใดๆในยุค 2,000 ปีก่อน มันจะสามารถเทียบเคียงได้กับ Antikythera Mechanism ในแง่ของความซับซ้อนและฟังก์ชันการทำงานเลยนะครับ แม้แต่ในอารยธรรมที่ขึ้นชื่อเรื่องวิทยาการ อย่างในอียิปต์ จีน หรือโรมัน ก็ยังไม่เจอครับ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าอารยธรรมอื่นๆจะไม่มีของดีของพวกเขานะครับ อย่างในแถบจีนโบราณเขาก็มีรถม้าชี้ทิศหรือ South Pointing Chariot ที่ใช้ระบบเฟืองในการทำตุ๊กตาให้มันชี้ไปทางทิศใต้ตลอดเวลา ไม่ว่ารถม้ามันจะเลี้ยวไปทางไหนก็ตาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเรื่องของ Differential Gear ของชาวจีนโบราณอย่างน่าทึ่งครับ อย่างในอียิปต์ก็จะมี Archimedes Screw เป็นเครื่องสูบน้ำที่ใช้ในการชลประทานมาตั้งแต่ 300 ปีก่อนคริสตกาล แสดงถึงความสามารถในการจัดน้ำเพื่อการเกษตรกรรม ส่วนทางโรมันก็จะมีเครนไว้ยกของหนักแบบต่างๆ ที่พวกเขาใช้ในการก่อสร้างในยุคนั้น แล้วก็ยังมีระบบท่อประปาที่ซับซ้อนที่ใช้ในการส่งน้ำไปยังเมืองต่างๆด้วย จะเห็นได้ว่าในแต่ละอารยธรรมเขาก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ มันก็เป็นไปได้ว่าเจ้า Antikythera Mechanism มันจะเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำให้เราเห็น ซึ่งมันก็อาจจะยังมีความรู้และเทคโนโลยีจากโลกโบราณอีกมากมาย ที่ซ่อนอยู่ในซากแห่งอดีตที่รอให้เราค้นพบ แล้วเจ้า Antikythera Mechanism มันมีอิทธิพลต่อโลกยุคใหม่อย่างไรบ้าง ถึงแม้ Antikythera Mechanism มันจะเป็นเทคโนโลยีโบราณ แต่ตัวของมันก็ถือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะครับ เช่น นาฬิกา เครื่องคำนวณ กลไกจักรกลต่างๆ รวมไปถึงหุ่นยนต์ ที่สำคัญ Antikythera Mechanism ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของมนุษย์ในอดีต และทำให้พวกเราได้ตระหนักถึงศักยภาพของบรรพบุรุษของพวกเรา Antikythera Mechanism มันก็คือสิ่งมหัศจรรย์จากโลกโบราณที่ยังคงซ่อนความลับเอาไว้อีกมากมาย มันเป็นเครื่องเตือนใจว่ามนุษย์นั้นมีความสามารถในการสร้างสรรค์ในสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้เสมอ และคำถามที่สำคัญก็คือ ในอนาคตเราจะสามารถไขปริศนาทั้งหมดของ Antikythera Mechanism ชิ้นนี้ได้หรือไม่ และบทเรียนจากอดีตจะช่วยพัฒนาเทคโนโลยีและอนาคตของมนุษยชาติได้อย่างไร เรื่องเหล่านั้นมันก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน จริงสิครับ เกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลย ผู้บรรยายอยากฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับพวกรายการสารคดีนะครับ บางทีเราสามารถอินไปกับเรื่องราวลึกลับ จนลืมตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่เราดูหรือสิ่งที่เราฟัง มันมีความจริงมากน้อยแค่ไหน รายการสารคดีที่ดีนะครับ มันควรจะนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา อ้างอิงแหล่งที่มาอย่างชัดเจนและเปิดกว้าง จะต้องมีการเสนอความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่ใช่การยัดเยียดความเชื่อ หรือชี้นำให้คนดูคิดแบบเดียวกับที่ตัวเองคิด วิจารณญาณจึงเป็นสิ่งสำคัญครับ สิ่งใดๆก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกอดีตอันไกลโพ้น จนถึงขั้นไม่พบหลักฐานโบราณบันทึกเอาไว้เลยเนี่ย ข้อมูลต่างๆจากนักโบราณคดีหรือนักประวัติศาสตร์มันจะต้องอาศัยประสบการณ์ของพวกเขาในการวิเคราะห์วัตถุต่างๆที่พวกเขาได้ค้นพบพวกเขาต้องใช้ประสบการณ์แบบต่อยอดหลายชิ้นต้องเอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลของยุคก่อนหน้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียงปี2ปีแต่เกิดขึ้นจากการสั่งสมประสบการณ์มานับร้อยปีถ้าจะให้ต้องเอาไปเทียบกับสมมุติฐานแปลกๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเพียงไม่กี่สิบปีแล้วก็ควรต้องใช้วิจารณญาณกันให้เยอะๆนะครับ หลังจากจบรายการมิติที่6แล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่สำหรับวันนี้สวัสดี